โชคดีของทุกท่านนะคะที่ได้มาเจอเจอธุรกิจ Real Network นะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่ทาง True นะคะได้เพิ่มช่องทางทางการตลาดของเขานั่นเองนะคะปกติคุณคุณเก่งจะเห็น
ครับ
True Shop ไหมคะ
เห็นครับเห็น
เยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
เยอะมากนะคะซึ่งถือว่าหลังจากนี้ไปพวกเราก็เป็น
ครับ
True Shop เหมือนกัน
ครับ
นะคะแต่เป็น True Shop ที่เป็นลักษณะแบบเครือข่ายนะคะช็อปของเราไม่มีหน้าร้าน
ครับ
อ่านะคะแต่ช็อปของเราเนี่ยมาจากการแนะนำจากธรรมชาติจริงๆนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ถือว่าได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารของทาง
ครับ
True นะคะท่านจะมาให้วิสัยทัศน์กับพวกเราว่าวันนี้ทำไม True ถึงทำธุรกิจแบบรูปแบบในรูปแบบของเครือข่ายนะคะแล้วมีทิศทางแล้วก็เป้าหมายต่อไปไม่ว่าจะในเรื่องของผู้นำในเรื่องของ สามจี และก็สินค้าต่างๆนะคะที่เตรียมจะส่งมอบให้กับ
ครับ
Real Network นะคะอยากเจอหรือยังคะ
ครับผมงั้นเราไปเจอกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้นี้คือผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท True Distribution and Sales นะครับคุณธิติพัฒน์กู้ตลาดครับ
สวัสดีครับ ผมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับธิติพัฒน์ผู้ตลาดนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของ True Distribution and Sales นะครับ วันนี้เสียงค่อนข้างจะขึ้นจมูกเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเรานะครับ สวัสดีท่านนักธุรกิจ Real Network ทุกท่านนะหลังจากที่ออกไปแล้วผมเชื่อมั่นว่า ท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องที่แม่นยำได้ยินกระแสจากข้างนอกมาเยอะแยะ แต่ได้รับข้อมูลอันนี้ไปแล้วหลังจากนั้นท่านจะมีความมั่นใจในการทำธุรกิจกับ Real Network มากขึ้นนะครับ คงจะคุยกันใน สี่ห้า เรื่องหลักๆนะครับ หลายๆเรื่องน้องเดียวช่วยกรุณาพูดไปแล้วขอบพระคุณมากนะครับผม วันนี้ก็คงจะคุยกันว่าเรารู้จักกับ True แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักลึกซึ้งแค่ไหนนะผมจะเอาภาพคร่าวๆ wrap up ให้ฟังว่า True คือใครนะครับ มีญาติเป็นใครกันบ้างนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของโทรคมนาคมในไทย เรื่องที่สามคือเรื่องของโครงสร้างสื่อสารเมื่อมาเจอกับการตลาดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น และเรื่องสุดท้ายอันนี้สำคัญนะครับ True เตรียมอะไรให้กับนักธุรกิจ Real Network บ้างนะครับ มารู้จักกับ True กันก่อนนะครับ True เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเดิมชื่อ Telecom Asia นะครับ เกิดจากสัมปทาน สองจุดหก ล้านเลขหมายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ระวางโทรศัพท์บ้านนะครับ สมัยนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นที่ ตื่นเต้นนะฮะในวงการโทรศัพท์บ้านของคนกรุงเทพเลยนะครับเพราะว่า ก่อนที่ True จะเข้ามาทำหรือ Telecom Asia จะเข้ามาวางเครือข่ายเนี่ยถ้าเกิดคุณทำคุณอยากได้โทรศัพท์กับเงิน หกหมื่น นะรอหกปี นะครับน้องไม่เคยได้ยินทราบเรื่องนี้ใช่ไหม อะไรกับหกหมื่นเดี๋ยวนี้ก็ขอกันสองอาทิตย์ใช่ไหมครับ สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ทราบใครเคยผ่านประสบการณ์ นะฮะขอบคุณมากครับนะฮะยืนยันอายุนะครับ โอเค นี่คือกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มสินค้าที่ True เปลี่ยนจาก Telecom Asia มาเป็น True แล้วก็เติมคำว่าออนไลน์มานิดหนึ่งนะฮะสินค้าในกลุ่มนี้ก็คือโทรศัพท์บ้านนะฮะแล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านนะที่วิ่งมาตามสายนะครับกลุ่มที่สองก็คือ True Move อันนี้เรารู้จักกันดีนะฮะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ Prepay กับ Postpay ก็คือจ่ายรายเดือนแล้วก็แบบเติมเงินนะครับ กลุ่มที่สามก็คือ True Vision จานแดงนะครับซื้อ อย่างเมื่อสักครู่นี้ True Move เราซื้อมาจาก Orange ของฝรั่งเศสนะครับเข้ามาโคร่วมกันตอนยุคต้นไม่ใช้ชื่อ Orange เขาตอนหลังเขาคิดถึงบ้านเขากลับไปเราก็ซื้อกันต่อมา True Vision เราก็ซื้อเหมือนกันนะฮะไปซื้อ ยู บี ซี เข้ามานะครับสักพักหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนจากชื่อ ยู บี ซี มาเป็น True Vision นะครับ True Life น้องใหม่ แต่ยังไม่ใหม่ที่สุดนะฮะ True Life มีหน้าที่อะไร True Life คือบริษัทที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ นำสินค้าสามหมวด True Move True Online True Vision นำมาผสมกัน พูดง่ายๆเพื่อให้ ผู้บริโภคได้สัมผัส บางคนอาจจะเคยใช้ออนไลน์ไม่เคยใช้ True Vision อ่ะคุณเอา True Vision กับออนไลน์ไปราคาถูกกว่าหน่อยนึงอาจจะใช้ได้น้อยกว่าหน่อยนึงแต่คุณได้ลองนะครับ แล้วเราก็หวังว่าเมื่อติดใจแล้วท่านก็จะบริโภคสินค้ามากขึ้นนะครับนี่คือหน้าที่ของ True Life คงเคยเห็นโปรโมชั่นที่บอก ติดจานแดงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วได้โทรฟรีในช่วงเวลาหนึ่งอย่าโทรเกินนะฮะ โทรเกินก็แพงเหมือนกันแต่ถ้าโทรถ้าท่านใช้อย่างฉลาด นี่ผมพูดในนามของผู้บริโภคถ้าท่านเป็นผู้บริโภคท่านต้องบริโภคอย่างฉลาดนะครับอ่านกติกาเล็กๆแล้วท่านจะมีความสุขนะครับ พอพูดถึงแล้วผมนึกถึงคนที่เป็นผู้บริโภคอย่างฉลาดตอนนี้มากที่สุดคือน้องๆนักเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเขามีซิมประมาณ สี่ห้า ซิม ซิมหนึ่งเอาไว้โทรตอนบ่ายเพราะโทรตอนบ่ายฟรีซิมเอาไว้โทรตอนเช้าโทรตอนเช้าฟรีนี่ห้าซิมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพอใช้เสร็จปุ๊บ ตังค์ที่แถมมาหมดโยนทิ้งไปซื้อใหม่ เพราะเงินเติมอยู่สามสิบขาดยี่สิบกำไรสิบบาทเห็นๆนะครับนี่คือการใช้อย่างฉลาดแต่ว่าอย่าใช้บ่อยนะฮะ True เจ็บตัว นะครับโอเค นี่คือสินค้า True Life นะครับสินค้าอีกตัวหนึ่งอันนี้น้องใหม่นะครับ True Money นะครับจริงๆ True Money แทรกตัวอยู่ในบริษัท True นานละนะครับ เวลาท่านจ่ายสตังค์ค่าบริการของ True ทั้งหมดวิ่งเข้าไปที่ True Money แล้วเขาจะเป็นคนจัดการกระจายไปให้บริษัทต่างๆ True Move True Online True Life ก็จะเป็นคนจัดการให้ตอนนี้พอเขาโตขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็เริ่มส่ง ตู้ขึ้นมาหนึ่งตู้ อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะ เติมจ่ายถ่ายโอนนะครับ ชำระค่าบริการได้เหมือนเคาน์เตอร์เซอร์วิสแต่ไม่มีคนซ่อนอยู่ข้างในนะ เอาบัตรเอาเงินสอดเข้าไปแล้วกดชำระได้นะครับ ค่าบริการถูกกว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสนิดหน่อยนะครับ แต่ใช้สะดวกนะครับใช้ง่าย ผมลองใช้ดูแล้วนะข้างต้นก็ใช้ด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราเงินไปแล้ว มันจะกินเงินเราแบบว่าตู้นี้ไม่ไม่รู้จะไปเคาะกับใครแต่พอไปลองเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะใช้ได้ครับ แล้วก็ตอนหลังนี้ผมก็เวลาเข้าไปจ่ายค่าโทรศัพท์หรืออะไรผมผมเข้าไปที่ True Shop นะ แต่ผมไม่ได้ผมก็เป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็นลูกจ้าง True ด้วย ขณะที่ผมเป็นลูกลูกค้าเนี่ยเวลา เวลาจ่ายค่าโทรศัพท์หรือค่าอะไรผมก็ต้องไปจ่ายที่ True Shop เหมือนกัน แต่ผมไม่ไม่เข้าเคาน์เตอร์ละผมวิ่งเข้าตู้เนี้ย นะ เร็วไม่ต้องต่อคิวนะครับไวลองเข้าไปดูไปปลายเดือนจะเห็นแถวยาวๆไม่ต้องไปแล้วครับ ไปที่ตู้เนี้ยไวครับไวมากนะครับ นี่ก็คือสินค้าห้าหมวดของ True นะครับ แต่ True เนี่ย มีสินค้าอยู่ห้ากลุ่ม มีบริษัทอยู่ห้าสิบหกบริษัท มีคนทำงานอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคน เรามาดูว่าจริงๆแล้วเครือญาติของ True มีอะไรบ้าง ลองดูนะครับ True เป็นบริษัทลูกของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ จะเห็นว่า จะมีสินค้าทั้งหมด อยู่ สิบสี่ กลุ่ม นะครับ สิบสี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ นะครับ อันนี้ตลาดทั้งโลกเลยนะฮะอยู่ใน สิบสี่ กลุ่มนี้ นะครับ ถ้าถ่ายรูปอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์ไว้ให้ไปขอโหลดไฟล์ได้จากผู้นำของท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมขอผ่านไปเร็วๆนะครับ ท่านทราบอยู่แล้ว ซี พี ขาย ขายอะไรบ้าง ซี พี ขายอะไรบ้างครับพี่ ขายไก่ โอเค ซี พี ขายไก่ ถูกแล้วถูกแล้ว ซี พี ขายอะไรบ้างครับ ขายอะไรนะครับ ขายไข่ อ่า มีไก่แล้วก็ต้องมีไข่ โอเค ซี พี ขายอะไรครับพี่ ขาย เมล็ดพันธุ์พืช โอ้โห เยี่ยมมาก ซี พี ขายอะไรอีกบ้างครับ ใครพอนึกออกบ้าง ขนมจีบซาลาเปาไหมคะนะตอนออกนะครับ อันนั้นคือ ซี พี All นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี พี ขายหมาไม่ได้ขายหมานะฮะ ซี พี ขายอาหารสัตว์นะฮะนะครับ เอ่อ ซี พี เห็นถุงนี้ไหมฮะ ซี พี ทำเมล็ดพลาสติกนะครับ มี petrochemical เมล็ดพลาสติกด้วยอยู่ในเมืองจีน แล้วเห็นรูปนี้นะฮะ ซี พี ทำมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ ไม่ใช่จักรยานนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงบอกจักรยาน อันนี้มีเครื่องนะฮะ นะ ซี พี เราผลิตมอเตอร์ไซค์ด้วย ทำส่งเฉพาะในเมืองจีนนะครับ เฉพาะในเมืองจีน นะครับ ซี พี ทำอะไรอีก ทำยาฮะ ผลิตยา ยาให้คนเนี่ยนะฮะ pharmaceutical นะครับ แล้วก็ ซี พี ทำ finance ด้วยเหมือน Tisco เหมือนธนชาตเหมือนอะไรเราก็ทำนะครับ จะเห็นว่ากลุ่ม ซี พี เนี่ยบางท่านบอกโอ้ย ซี พี ขายไข่ขายผักไม่ใช่แค่นั้นนะ นะไฮโซเราก็มีนะฮะสินค้าเราเราก็มีเหมือนกันนะครับ เมล็ดพันธุ์พืชแน่นอนจะเห็นว่ากลุ่มทั้งหมดเนี่ยของ ซี พี เนี่ยจะมีอยู่อันหนึ่งแดงๆอยู่หลังสุดเลยน้องสุดนะครับเป็นกลุ่มที่สิบสี่นี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ True นะครับเป็นองค์ชัยสิบสี่น้องเล็กนะครับแต่องค์ชัยสิบสี่ในในเรื่องนี้มีพี่ทั้งหมดคอยเมตตาและคอยดูแลอยู่ทั้งหมดนะฮะสายป่านของ True ยาวมากนะครับในกลุ่ม ซี พี นะครับ เจ้าของ ซี พี ใครทราบชื่ออะไร ขอบพระคุณมากครับท่านประธานนะครับ คุณธนินท์ เจรวนนท์นะครับ ได้ข่าวว่ามีคนไปสัมภาษณ์แล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยรวยที่สุดในประเทศบอกไม่ใช่ เขารวยกว่านั้นเยอะนะครับเขารวยกว่านั้นเยอะเงินที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกอุ้ยตายโม้เกินไปอ่ะผมผ่านดีกว่านะอ่ะเรามาดูโทรคมนาคมไทยกัน เราดูโทรศัพท์มือถือที่ท่านถืออยู่อาจจะมีรุ่นหนึ่งที่ท่านถืออยู่มีอยู่ในนี้บ้างลองดูครับ อันนี้เขาก็ฝันนะฮะฝันว่าอนาคตโทรศัพท์หน้าตาจะออกมาเป็นรูปไหนนะครับ โอเค ก็ อันนี้แค่ฝันนะเมื่อปี สองพันเจ็ด เขาก็ฝันว่าหน้าตาจะออกมาในรูปต่างๆทุกคนมีฝันนะฮะ ผมก็ฝันไว้เหมือนกันว่าโทรศัพท์ผมอนาคตน่าจะเป็นยังไงซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะฝังไว้ที่กรามซ้าย ต่อไปผมไม่ต้องการแล้วผมก็กดตึ๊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 ดออกมาหาแฟนได้ เวลาโทรหาแฟนก็ คุยก็ไม่ต้องพูดปากไม่ต้องไม่ต้องอ้าปากมากเพราะว่าถ้าอ้าปากเดี๋ยวอายเวลาพูดนั่งอยู่ในรถเมล์แล้วคุยกันอายเขาก็อืม เราก็รู้เรื่องละแฟนก็รู้เรื่องมีเสียงโทรมาปึ๊บปึ๊บโอ้เป็นแฟนคุยต่อปึ๊บปึ๊บเจ้านี่ทุยไม่รับนะอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือลักษณะของอนาคตเราอาจจะเราอาจจะ มันเป็นไปได้หมดเลยนะครับเป็นไปได้หมดเลยวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันเกิดจากฝันทั้งหมดนะครับ ลองดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือน้องเดียวช่วยอธิบายไปแล้วผมขอผ่านไปเลย นะครับ อันนี้ก็น้องเดียวก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะแต่ผมก็ชอบเล่นนะเหมือนน้องเดียวเหมือนตอนกดแล้วมันก็วิ่งตุ๊ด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  มันโชว์ให้เห็นอะไรมันโชว์ให้เห็นถึงเรื่องของนอกจากเรื่องของ speed นะครับซึ่ง สามจี plus ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่า สามจี plus คืออะไรมันต่างกับ สามจี ยังไงแล้วก็ Edge กับ จี พี อาร์ เอส ความเร็ว speed แล้วก็ความจุนะครับจรวดเนี่ยเป็นกระบุงเลย จุได้เยอะด้วยไปได้เร็วนะครับเรื่องของข้อมูลนะฮะอันนี้ก็เป็น Ferrari จุได้น้อยหน่อยอันนี้ก็เป็นรถนะครับ แล้วก็เป็นรถกระบะเล็กๆให้เด็กลากนะครับมันก็จะช้าลงเทคโนโลยีเขาเปรียบเทียบมาให้ดูมองเห็นภาพง่ายๆนะครับ อันนี้น้องเดียวก็ช่วยอธิบายให้ฟังอีกแล้วน้องเดียวช่วยผมได้เยอะมากนะครับหลายเรื่องอธิบายให้ฟังนะครับเรื่องของเอ่อที่มาที่ไปของ สองจี สามจี นะครับแล้วก็ สามจี plus แต่ผมขออนุญาตเสริมน้องเดียวนิดนึงนะครับ พอพูดถึง True ไม่เอาตั้งตอนนี้นะเอาเมื่อเมื่อก่อนที่เราเข้ามาในห้องเนี้ย นะก่อนที่เราเข้ามาในห้องถ้าพูดถึง True เนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าสัญญาณเป็นไงครับ ไม่ค่อยดีนะฟังไม่ค่อยดีนะ อะไรที่สัญญาณดีที่สุด โอเคไงครับชัดเชียว นะโอเค อ่ะเรามาดูผมมีเหตุผลให้ฟังว่าทำไม เอ ไอ เอส ถึงสัญญาณดีในความรู้สึกของคุณและจริงๆมันดีไหมอนาคตมันจะดีแค่ไหน พูดกับ เอ ไอ เอส พูด True บ้าง True ทำไมถึงไม่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะปรับยังไงแล้วหลังจากที่เราปรับแล้ว เอ ไอ เอส จะกลายเป็นฝุ่น คือเดิมเนี่ยเมื่อเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะฮะ เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก เนี่ยเขาไปทำสัมปทาน เอ ไอ เอส ก็ทำกับ ที โอ ที แล้วก็ทาง ดี แท็ก ก็ทำกับ แคท นะ แคท ก็คือกสทนะครับ ก็เขาทำกัน เอ ไอ เอส ไปคุยกับ ที โอ ที มาได้สัมปทานช่วงความถี่มาสามช่วง นะผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่าช่วงหนึ่งมันประมาณห้าเมกะเฮิรตซ์ห้าเมกะเฮิรตซ์เนี่ยเอาเป็นถนน คุณมีถนนสามเลนไปสามเลนกลับ รถรับรถได้เยอะไหม รับบริการได้เยอะนะให้บริการได้เยอะ ดี แท็ก ไปทำกับ แคท ได้สองเลนไปสองเลนกลับได้สองช่วงความถี่ นะครับ เขาก็ทำมาเสร็จแล้วเขาก็ทำสัญญาแล้วก็ทำมาทำมาเรื่อยๆสิบสองปีผ่านไป True Move เพิ่งเกิด True Move ไปคุยกับ ที โอ ที ที โอ ที บอกมา ฉันทำกับ เอ ไอ เอส ไปละ ก็คุยกลับมาคุยกับ แคท แคทใจดีหน่อย แคทก็เลยบอกโอเคมามามาทำกัน แต่ฉันมีช่วงความถี่ช่วงความถี่เดียวนะ ทางเจ้าหน้าที่ True Move ก็บอกแหมขอความกรุณานะครับช่วยทำให้เท่ากับชาวบ้านเขาหน่อยเพราะว่า เอ ไอ เอส มีต้องสามช่วง ดี แท็ก มีสองช่วงฉันขอสองช่วงเท่ากับ ดี แท็ก หน่อยละกันอย่างน้อยก็เท่าๆกันจะได้แฟร์ แคทมีเท่านี้เอาไหม <laughs> ก็อึ้งไปอย่างเงี้ยเอาก็เอานะเราก็ ก็คงจะอาศัยแบบกับขี้ดีกว่ากับตด โอเค ก็อ่ะเราก็ทำกันไปนะครับก็ทำกันไป ทำกันหนึ่งช่วงความถี่เนี่ย ทีนี้ไอ้หนึ่งช่วงความถี่เนี่ยมันเหมือนถนนซอยอ่ะไปเลนกลับเลน ถามว่าไปเลนกลับเลนเนี่ยมันจะรับรถได้เยอะไหม แค่ไอ้สามเลนเนี่ยไปสามเลนกลับสามเลนรับให้รับได้เยอะไหม เยอะกว่านะแต่บังเอิญ marketing ของ True Move เก่งไง คนมาใช้กันเยอะ พอมาใช้กันเยอะ เทคโนโลยียังไงก็ตามเนี่ยมันสู้ถนนเนี่ยมันถูกขยายเขาก็เอาเทคโนโลยีเข้ามานะใส่เป็นถนนสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นซ้อนขึ้นไปเพื่อที่จะให้จุรถรถขึ้น เพื่อให้เพื่อให้บริการได้มากขึ้นแต่ยังไงก็ตามพอเราทำปุ๊บพี่เขาก็ทำพี่เขาก็ทำบ้างพอเขาทำปุ๊บถนนเขาก็กลายเป็นหกเลนกลายเป็นสี่เลน คือเราทำสามเท่าเท่ากับเขาทำหนเดียวอะ มันก็ยังไงมันก็ตามไม่ทัน แต่คนนิยมใช้ True Move กันเยอะ ถามว่าทำไมฮะ อ๋อมันถูก จริงๆแล้วมันถูก คนที่ใช้ใช้ไปบ่นไปแต่ก็กลับมาใช้ ผมเห็นเยอะแยะไปหมดเลยใช้ ใช้ไปบ่นบ่นไปหมด แต่ก็กลับมาใช้ เพราะมันถูกฮะ นี่ถูกก็ใช้ไป นะ ประเด็นคือทำไมเราไม่ถึงไม่ไม่เปลี่ยนมาเป็น สามจี สักที สมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยี สามจี นะเราเราใช้ สองจี กันมาเรื่อยๆ True Move ก็ทำมาเรื่อยๆ ต่อมาครับ พอถึงเวลาปรากฏว่ามีเทคโนโลยี สามจี เนี่ย จริงๆมันถูกพูดมานานแล้ว นะมันถูกพูดมานานแล้ว แล้วก็ อยู่ใน อยู่ในแถวยุโรป อยู่ในแถวอเมริกา อยู่ในโซนญี่ปุ่นอะไรแถวๆนี้ไม่เข้ามาถึงไทยสักทีไหลไปไหลมาอยู่ ในที่สุดมันเข้ามาถึงไทยนะครับ ก็มีการประมูลขึ้นมา คลื่นความถี่ สามจี เนี่ย ตอนนี้ที่เอ่อ เรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับ องค์กรที่เขาดูแลเรื่องคลื่นความถี่อยู่เนี่ยของโลกเนี่ยนะครับเขาดูอยู่เนี่ยเขาจัดคลื่นความถี่เขากำหนดไว้ว่า สามจี ใช้ได้แค่ สาม ช่วงความถี่ ช่วงความถี่แรกคือช่วงความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ช่วงความถี่ที่สองคือ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เก้าร้อย นะครับ และช่วงความถี่สุดท้ายคือ สองพันหนึ่ง นะครับ คือ สองจุดหนึ่ง กิก สองพันหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ หรือ สองจุดหนึ่ง กิก เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เกิดการประมูลกันขึ้นที่ สองจุดหนึ่ง กิก อย่างที่ท่านเคยได้ยินข่าวมาเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว ประมูลล้ม ประมูลพัง กสช.ดึงออก เปลี่ยนเป็นกสทช.ดึงเข้า ไอ้นั่นล้ม ไอ้นั่นพังมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันฮะ ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือยังไม่มีอะไรคืบหน้าที่การประมูลที่คลื่นความถี่นี้ อันนี้สำคัญนะ บางคนก็บอก เฮ้ย ไหนบอกก็ ไหน ไหนบอกจะมีข้อโต้แย้งหลายๆท่านถามบอกไหนบอกยังไม่ได้แล้วไปใช้ได้ยังไง นะครับ ที่ใช้ไม่ได้คืออันนี้นะ ความถี่นี้นะ ยังใช้ไม่ได้นะ True บอกไม่รอแล้ว ไปขอไปคุยกับแคท ขอมาหนึ่งช่วง ได้ สามจี ของ True Move ได้ สามจี ของ True Move True Move เฉยๆนะฮะ นะ แคทท่านใจดีฮะ แคทท่านก็บอกว่าเอาไปเลย ให้ ให้ไปทำ ให้ทำหนึ่งช่วง แต่ห้ามเก็บตังค์นะ โอ้โห เอาอีกแล้ว พี่แคทคุณเล่นผมอีกแล้ว นะ ให้ใช้แต่ห้ามเก็บตังค์ แล้วจะ ทำแมวทำไม นะ เราก็เออ เอาโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ทำนะ เราทำแล้วเราก็อาศัยบอกว่าเอามาบวกกับ Edge บ้าง จี พี อาร์ เอส บ้าง แต่ว่าอันนี้เก็บ อันนี้ไม่เก็บตังค์ อันนี้ฟรี เป็นการทดลองใช้ ขณะเดียวกันเราปักเสา สามจี ที่ แปดร้อยห้าสิบ แล้วเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาก็คือ อย่างที่น้องเดียวช่วยอธิบายให้ฟังก็คือเราไปซื้อ Hutch นะฮะ แล้ว ทำสัญญากับ Hutch ใหม่ นะครับ ทำสัญญากับ Hutch ใหม่ เปลี่ยนชื่อ Hutch มาเป็น True Move Edge วิ่งเข้าไปทำสัญญากับกสท ทำสัญญาไม่ใช่ในลักษณะของสัมปทานอีกต่อไป เป็นลักษณะของ reseller นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งของสัมปทานนะครับ True Move H เราได้มา สาม ช่วงนะฮะ สัญญา สิบหก ปีฮะ สาม จี plus สัญญา สิบหก ปี ข้อมูลพวกนี้สำคัญมากสำหรับท่านที่จะไปเป็นผู้นำและท่านที่จะทำธุรกิจ Real Network เพื่อเอาไปตอบข้อโต้แย้งนะครับ จะมีหลายคนถามเวลาเวลาท่านเวลาเขาถามท่านบอก เฮ้ย ก็ True Move H มันคือ True Move Hutch ใช่เปล่า บอกไม่ใช่นะฮะ True Move H คือ True Move H จบ True Move H จริงๆ True Move H ก็คือ True Move H ใครจะไปแปลเป็น True Move High Speed ก็ได้ True Move High Tech True Move High Society อะไรก็ก็ได้ แต่ True Move H คือ True Move H นะครับ เราเปลี่ยนมาเสร็จแล้วเราทำเทคโนโลยี H S P A Plus นะครับ สามารถ up speed ได้ถึง สี่สิบสอง เมกะบิต per second นะครับ อยู่ที่ความถี่ แปดร้อยห้าสิบ อายุสัมปทานนับจากวันนั้นไป สิบหก ปี ตอนนี้เหลือ สิบสี่ ปี เพราะทำมา สอง ปีแล้วนะครับ ขณะเดียวกัน ดี แท็ก ผมพูดถึง ดี แท็ก ก่อนนะ ดี แท็ก นะครับ กับ เอ เอส เหลืออายุสัมปทานอีก สี่ ปีและ หก ปีตามลำดับ ขณะนี้ไม่ทราบอนาคต ผมเชื่อว่าเขาไม่ยอมตายแล้วครับ เขาต้องดิ้นแน่นอนนะครับ เขาก็มีวิถีทางของเขา แต่ที่เป็นรูปธรรมตอนนี้ทางเรายังไม่ทราบว่าเขาขยับยังไงนะครับ คือในในสนามเนี่ยยังไงก็เสือใหญ่อะสามตัวเขาไม่ยอมตายกันอยู่แล้วล่ะนะถึงเขาตายกันหมดแล้วเราก็เหงาแย่นะไม่มีใครเป็นเพื่อนอยู่ในสนาม ยังไงเขาก็ต้องมีอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค สาม จี plus เกิดขึ้นมาเราสรุปว่าจริงๆแล้วเรามีกี่คลื่นเนี่ยมีอันนี้ช่วงหนึ่งแปดร้อยห้าสิบกันนะไอ้นี้อีกสามถูกไหมครับ จริงๆแล้วเรามีซ่อนอยู่อีกหนึ่งนะคือสัญญาของ Hutch อีกหนึ่ง ซึ่งจริงๆเรามีทั้งหมดจริงๆณเวลานี้สี่ช่วงความถี่ใน สาม จี นะ ชาวบ้านก็มี สอง จี สาม จี อะไรกันน่ะอย่างมากก็หนึ่งช่วงไม่เกินนี้แต่เรามีอยู่สี่ช่วงนะอีกนานอีกอีกสักพักหนึ่งแน่นอนอีกสักพักหนึ่งพอสัญญาของ Hutch มันหมดก็ตัดลงไป สัญญาของ True Move ที่เป็นทดลองตอนนี้หมดก็ตัดกันไป แต่ในที่สุดแล้วอย่างน้อยหลังจากนี้ต่อไปเราก็ยังมีสามช่วงแน่นอนนะครับผม โอเค เข้าใจนะฮะ โอเคนะครับเอ่อค่อนข้างเป็นวิชาการนิดนึงอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะสำคัญมากเลยอันนี้นะครับผมขณะเดียวกันก็จะมีคำถามบอกอ้าวแล้ว ดี แท็ก อะแล้ว เอ ไอ เอส ล่ะ ดี แท็ก ก็อยู่เฉยไม่ได้เหมือนกัน ตอนแรก ดี แท็ก ก็เฉยฮะนิ่งเลยนะเพราะเชื่อมั่นว่า เอาเอาเอาแบบเอาแบบ off record เลยนะน้ำหน้าอย่าง True ทำ สามจี ไม่ได้หรอกเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอทำเสร็จปรากฏทำได้ สัญญาถูกกฎหมายด้วย ตอนทำสัญญากับ True Move H นะครับ เราก็กลัวว่าเราจะมีผลกระทบหรือเปล่า เพราะ สามจี นี่มีประเด็นมากมาย เคยอ่านในหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับ สิ่งที่เรากระทำคือทุกครั้งก่อนทำสัญญาเราเอาร่างสัญญาไปให้ ทางตุลาการดูนะครับ ผู้ออกกฎหมายเลยล่ะนะก็ก็คงจะเข้าใจเมื่อกี้ก็คงเห็นสายตาของ True นะฮะยังไม่เป็นทางการมาดู ท่านพยักหน้าบอกงึกๆบอกว่าโอเคไม่มีปัญหาผ่าน ระหว่างทำเราก็กลัวเราก็เอาไปให้ดูอีก ก็งึกๆอีกไม่มีปัญหาผ่าน หลังทำ ความเรากลัวไงเราต้องทำให้รอบคอบจริงๆท่านก็อมยิ้มแล้วท่านก็พยักหน้างึกๆตกลงผ่านหมดไม่ว่าก่อนระหว่างทำสัญญาหรือหลังสัญญา แปลว่าสัญญานี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะฮะ ก็จะมีคนถามบอกอ้าว แล้วที่มัน ไอ ซี ที กำลังมีเรื่องอยู่ตอนนี้ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ฮะ เขาต้องทำตามหน้าที่ เท่านั้นเองจบ นะไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะครับ โอเค เรื่องของ สามจี plus สี่สิบสอง เมก ไม่งงนะฮะ มีท่านใดงงไหมเรื่องนี้ นะอ๋อเดี๋ยวผมจะมีตรงนี้อีกหน่อยนะ True Move H ตอนนี้เราปักเสาไป หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นแล้วนะฮะ เอ ไอ เอส มีเสาอยู่ใน สองจี เนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้น สองจี นะฮะเทคโนโลยี สองจี เอ ไอ เอส มีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้น นะครับ ดี แท็ก อยู่มีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตอนนี้ True Move H ปักเท่า ดี แท็ก เลยนะฮะ สามจี แต่เทคโนโลยีเหนือกว่า เรามีแผนว่าสิ้นปีนี้เราปัก หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้นเท่า เอ ไอ เอส แน่นอน แต่เทคโนโลยีคนละเรื่อง นะครับ อันนั้นก็ สองจี ของเรา สามจี นะครับ เพราะฉะนั้น พูดได้เต็มปากว่าพอถึงเวลาแล้ว สามจี ของ True Move H จะเป็นหนึ่งในตลาดอย่างแน่นอนครับผม อันนี้ผมพยายาม บวกหลายๆเรื่องที่มีผู้ซักถามเมื่อกี้มีมี นักนักธุรกิจหลายๆท่านเดินเข้ามาถามว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกับข่าวที่ผ่านมา อันนี้ผมก็เลยถือโอกาสตอบทีเดียวเลยนะครับ คนสงสัย ที โอ ที แล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย นะครับ ที โอ ที ก็เป็นหน่วยงานของรัฐเจ้าหนึ่งนะครับ ทีนี้จริงๆ ที โอ ที เป็นแค่ operator อย่างเดียวนะยังเขาพยายามทำ commercial คือเขาพยายามทำการตลาดเหมือนกัน แต่เขาไม่เก่ง เนื่องจากเป็นหน่วยงานของรัฐ การขยับขยายตัวเนี่ยเขาไม่เก่ง อันนี้เขาก็ยอมรับนะ แต่เขาก็เปลี่ยนแผนบอกโอเค ก็ถ้าเขาไม่เก่งเนี่ยเขาก็เอา เอ็ม วี เอ็น โอ คือเออเป็นเป็นธุรกิจประเภทหนึ่งซึ่ง คุณเคยเห็นตรงนี้ไหม สาม จี เอ็กซ์ Mobile สาม จี เอ็กซ์ ที่เป็น สามจี เขียวๆโฆษณาใส่ซิมนะอันเนี้ยเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งซึ่งมี เจ้าหลายๆเจ้าเช่นสามารถนะครับสามารถเนี่ยเขาก็ไปคุยกับ ที โอ ที เขาบอกว่าเอ้ยคุณมีเสาอยู่เนี่ยเสา ที โอ ที มีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าต้น นะทั้งประเทศไม่ยังไม่พัฒนาอะไรก็มีอยู่แค่นี้เขามีมานานแล้วด้วยนะเขามีมาประมาณสักเกือบยี่สิบปีแล้วมั้ง สามจี ของเขาเนี่ยเขาก็มีอยู่เท่านี้ของเขาเนี่ยเอาไว้คุย นะครับเอาไว้คุยได้ว่าเอ้ยเมืองไทยมี สามจี แล้วประเทศอื่นยังไม่มีอันนี้เราก็เชิดหน้าชูตาแต่เราก็มีคุยกันได้มานานละนะเวลาไปคุยกับเพื่อนฝรั่งนะคุยได้ นะแต่เดี๋ยวนี้คุยไม่ได้แล้วเพราะเขาไป สี่จี กันแล้ว อ่ะมาดูกัน แต่เขาทำการตลาดไม่เก่ง ก็มีคนจากสามารถบ้างจากนู่นนี่นี่เจ้าเจ้านี้เจ้านั้น ไอ ซี เอ่อ ไอ อี ซี บ้างอะไรบ้างเข้ามาติดต่อแล้วบอกว่าโอเค ซื้อ Airtime ไปแล้วก็เอาไป manage เอาไปบริหาร โดยใช้เสาของ ที โอ ที นะครับ แต่มันไปลำบากอะเพราะว่า ที โอ ที ปรากฏว่าพอทำเสร็จเห็นเงินเยอะ ที โอ ที บอกเอาบ้างขาย Airtime นาทีละห้าสิบตังค์ ให้กับพวกนี้ ที โอ ที ก็เอาไปขายเองทำซิม ที โอ ที เอาไปขาย นาทีละสลึง <laughs> พวกนี้ก็ตายกันไปแถว